สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลนะคะก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะอาจารย์จะแบ่งเป็น ไพ่อยู่ สามแถวนะคะแถวแรกนะคะก็จะเป็นดวงของ ชาวตุลนะคะแล้วก็ดวงแถวที่สองคนรักแล้วก็แถวที่สามเป็น ตำแหน่ง สรุปเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เพื่อที่จะเปิดดวงว่าชาวราศีตุลตอนนี้ ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงคิดอะไรยังไงอยู่นะคะ ขอเปิดดวงฝั่งชาวตุลก่อนนะคะ ได้ไพ่เก้าถ้วยค่ะ ได้ไพ่เดอะมูน ไพ่สองเหรียญ ไพ่สองดาบ ไพ่สามเหรียญ ราชินีเหรียญนะคะ ค่ะสำหรับชาวตุลนะคะ ในด้านความรักตอนนี้ไพ่เก้าถ้วยขึ้นตำแหน่งตัวตนนะคะเก้าถ้วยอาจจะมองในแง่ของความเหงานะคะยิ่งขยายด้วยเดอะมูนด้วยแล้วนะคะ ความเหงาความโดดเดี่ยวความรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง มันอ้างว้างเดียวดายเหมือนกันนะคะไพ่เก้าถ้วยกับเดอะมูนมีความรู้สึก ว่าตัวเอง เอ่อเหมือน ไม่มีคุณค่าหรือ เอ่อไม่มีความสำคัญกับ คนที่ตัวเองรักอะค่ะ มีความรู้สึกน้อยใจ นะคะ ไพ่สองเหรียญนะคะคือคนรักอาจจะอยู่ทางไกลก็ได้นะคะไพ่สองเหรียญเห็นไหมคะเรืออยู่ด้านหลังแล้วก็เป็นภาพคนกำลังปั่นจักรยานด้วยก็อาจจะแปลว่าอยู่ห่างไกลกันอาจจะแค่คนละจังหวัดก็ได้นะคะหรือคนละประเทศก็ว่าไป คือห่างไกลกันนะคะการติดต่อข่าวสาร นะคะไม่ค่อยได้สม่ำเสมอก็ได้หรือ ชาวตุลเป็นฝ่ายติดต่อไปก่อนนะคะแต่แล้วเขาก็ไม่ตอบก็ได้นะคะไพ่สองดาบเห็นไหมคะเป็นลักษณะดาบไขว้กันเป็นลักษณะกากบาทมันคือถูกปิดกั้นก็ได้นะคะคือเขาอ่านก็ไม่ตอบอะไรประมาณอาจารย์มองว่าเขาอ่านแต่เขาไม่ตอบนะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้ชาวราศีตุลมีความวิตกกังวลสูงมากไพ่สองดาบนะคะสามเหรียญราชินีเหรียญอาจจะไปในแง่ของ เอ่อความคิดว่า คนคนเนี้ยที่ตัวเองชอบเนี่ย อืมอาจจะมีคนคนของเขาอยู่หรือเปล่าเขาไปคุยกับคนใหม่ไหมหรือกลับไปคืนดีกับคนเก่าก็ได้อะไรประมาณนี้เหมือนก่อนที่เขาจะมาเจอชาวตุลเขาก็น่าจะมีใครมาก่อน เหมือนเขาบอกเราอย่างนั้นก็ได้นะคะแล้วเขาบอกว่าเลิกกันแต่แล้วดูแล้วอาจารย์มองไพ่เก้าถ้วยขยายชิ่งมาที่ไพ่ สามเหรียญนะคะ ก็แปลในแง่ของการสื่อสารความสัมพันธ์กับคนเก่าราชินีนีเหรียญอยู่ด้วยเขาก็น่าจะยังไม่ได้ขาดกันนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในด้านความรักของชาวตุลณตอนนี้จึงมองแล้วมันมืดมิดเหมือนพระจันทร์มืดนี่แหละค่ะมันมองไม่เห็นทางอ่ะเห็นไหมคะภาพพระจันทร์มืดมิด นะคะมองไม่เห็นว่าเรากับเขาจะไปต่อกันได้อย่างไรทำไมเขานิ่งขนาดนี้อ่านะคะ ทำไมเขาไม่คิดถึงเราเลยเหรอนั่นก็คือชาวตุลค่อนข้างจะแบบทุกข์กังวลใจอยู่ นะคะนี่คือสถานการณ์ของชาวตุลนะถ้าอาจารย์มองคือไม่ได้แปลว่าเขาบอกเลิกแต่เขา ใช้ลูกนิ่งอะค่ะอ่าไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้อ่าอ่านไลน์แล้วก็ไม่ตอบประมาณอย่างนี้นะคะอาจารย์มองมีการส่งข้อความถึงแต่เขาไม่ตอบข้อความนั้นแต่อ่านเฉยๆหรือบางทีก็ไม่อ่านก็มีบางวันนะคะโอเคเรามาดูฝั่งเขาจริงแล้วเขาเป็นยังไงอยู่เราขอดูฝั่งคนรักของชาวตุลนะคะ ไพ่สามไม้เท้านะคะ ไพ่หกไม้ สองไม้ ชาริออต เก้าดาบ ห้าถ้วยค่ะ เอ่อถ้าฝั่งนั้นนะอาจารย์มองว่าสามไม้เท้าเนี่ย อาจจะแปลในแง่ของ สามไม้กับสามเหรียญคล้ายๆกันนะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะหกไม้ขึ้นมาหมายเลขหกทุกใบคือสีเก่าๆอาจจะมีคนเก่าๆเขากลับมานะคะ กลับมาตื้อกลับมาคุยนะคะทำให้เขาสองไม้หันกลับไปคุยกับคนเก่าอยู่ณตอนนี้นะคะชาริออตมันก็คือความเหินห่าง เหินห่างออกมา จากตัวชาวตุลนะคะตอนนี้นะเพราะเขาเหมือนคนเก่ากลับมาแล้วเขาก็กลับไปดีกับคนเก่านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นไพ่เก้าดาบกับห้าถ้วย ก็เป็นภาวะที่ทำให้ชาวตุลต้องเศร้าใจหรือตัวเขาเองก็กังวลใจอยู่ด้วยเหมือนกันนะเก้าดาบกับห้าถ้วยเป็นลักษณะของไพ่ความเครียดแต่ยังไม่ได้แปลว่าคุณสองคนถึงขั้นเลิกกันมันแค่คนเก่ากลับเข้ามาแล้วเขากลับเข้าไปคุยกลับไปเหมือนจะไปเริ่มต้นกันใหม่กับคนเก่าประมาณนั้นนะคะ ความสัมพันธ์คุณ ชาวตุลกับคนคนนี้จึงอยู่ในสภาวะที่นิ่ง อ่านิ่งชะงักหมายเลขห้า ห้าถ้วยคือความผิดหวังนะคะ เรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่าจะไปต่อกันยังไงในเดือนเมษายนเนี่ยที่สภาพ ความรักความเป็นอยู่ความสัมพันธ์ที่เป็นอย่างนี้แล้วจะไปต่อกันแบบไหนนะคะ แปดไม้เท้าค่ะ ทำร้าน ราชินีเหรียญ หนึ่งไม้ สองเหรียญ สองถ้วยค่ะ ถ้ามองจากความสัมพันธ์อาจารย์มองการประคับประคองนะไพ่สองเหรียญเนี่ยเพราะฉะนั้นแปดไม้เท้ากับ Temperance ก็คล้ายๆกัน Temperance สองเหรียญคือการประคับประคองการปรับความเข้าใจนะคะไพ่สรุปความสัมพันธ์ว่าราชินีเหรียญเขายังเห็นความสำคัญของชาวตุลอยู่เพราะฉะนั้นการกลับมาปรับความเข้าใจกันการกลับมาเริ่มต้นใหม่ยังเกิดขึ้นนะคะกลับมาคุยกันกลับมาบอกรักประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดเพิ่มหน่อยว่าแล้วเขาเลิกกับคนนั้นหรือเปล่านะที่กลับมาหาเรา อ่านะคะขอขยายความนิดนึงนะคะเขาเลิกกับคนนั้นหรือเปล่าล่ะที่เขากลับเข้ามาเนี่ย เลิกกันหรือยังนะคะ ไพ่ห้าดาบ ไพ่ สี่ถ้วยไพ่เก้าไม้เท้า ไพ่เอ่อ Judgment เขาน่าจะมีปัญหากันละค่ะเพราะเป็นไพ่พระจันทร์มืด นะคะเห็นไหมคะไพ่ทะเลาะเบาะแว้ง อ่าไพ่ห้าดาบไพ่แห่งการถูก ทรยศหักหลังก็ได้เพราะฉะนั้นคนนั้นก็อาจจะเคยทำให้เขาเสียใจ อ่าเหมือนกลับมาง้อแต่แล้วคนนั้นไม่ทิ้งพฤติกรรมเดิมนะคะอ่า พอกลับมาง้อกลับมาดีดีได้สักพักก็กลับไปอีหลอบเดิมอะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้คนรักของชาวตุลต้องถอยฉากออกมา แล้วก็กลับมาง้อชาวตุลนั่นเองนี่ก็คือภาพที่หน้าไพ่ขึ้นนะคะโอเคเรามาดูดวงคนโสดชาวตุลบ้างนะคะ คนโสดชาวตุลค่ะดวงคนโสดนะคะได้ไพ่ ไพ่ไพ่เดทขึ้นมาเลยนะคะดูไพ่ขยายก่อนเนาะเจ็ดถ้วยค่ะ อ่าไพ่ Lover ขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็ เจ็ดเหรียญ The Sun อ่ะถือว่าเดทไม่ได้เสียนะคะไม่ได้เสียเสมอไป ไพ่ขยายออกมาดีอยู่ค่ะเห็นไหมคะใบสุดท้ายก็ดีค่ะ Ten of Pentacles เป็นไพ่ Family ครอบครัวเลยนะคะเพราะฉะนั้นไพ่คนโสดอาจารย์มองไพ่เดทเนี่ยปล่อยให้มันจบไปเถอะค่ะนะคะจบไปเพื่อคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาค่ะไพ่เจ็ดถ้วยอาจจะเข้ามาเป็นช้อยให้เลือกได้หลายคน Lover คุณจะ เขาเรียกว่าหนักใจในการเลือกคนรักใหม่ๆก็ได้อ่าต้องรู้เลยว่าชาวตุลก็เป็นคนน่ารักมีคนสนใจนะคะ เจ็ดเหรียญเจ็ดถ้วยมีคนเข้าหาเยอะอย่างแน่นอน The Sun คนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่น่ารัก มีหน้าที่การงานดีมีชื่อเสียงมีฐานะทางสังคมดีสิบเหรียญและพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ความรักที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นสมหวังได้สำหรับคนโสดชาวตุลในเดือน เมษายนนี้นะคะโอเคอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์แค่นี้ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe ติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ